เดี๋ยวน้องป้อนหื้อนะเจ้า
เพราะหน้าต๋าก็แจ๊บงาม
โอ้ เจ้า น้องก็ว่า
เขานึ่งห้ายัง บ่เล่น บ่เล่น ฮัลโหล น้องพลอย วันนี้ร้านเปิดก่อ อ๋อ เปิดก่าค่ะ เออ ก็เดี๋ยวอ้ายเข้าไปเน่อ อ้ายเข้าไปหา กึ๊ดเติงหาน้องพลอยนะ นะเจ้า เดี๋ยวเข้าไปหานะเจ้า เฮ้ย วันนี้หล่อเว้ย น้องพลอยมานี่ก่อนลอเจ้า
เจ้า
โอ้
เจ้า
ผ่อใส่เตี่ยววะ
เจ้า
สั้นกุดดุด ถ้าเป๋นแฟนลุงนะ ลุงจะซื้อเตี่ยวหื้อมันยาวกว่านี้แหมหน้อย
เจ้า ได้เจ้า เพราะช่วงนี้น้องบ่มีเตี่ยวขายาวเลย ถ้าอ้ายชัยซื้อหื้อนี่น้องโอเคเลย
เจ้า ลุงซื้อหื้อเน่อ
เจ้า
หื้อมันยาวกว่านี้ อันนี้มันสั้นล้ำไป
เจ้า ได้เจ้า
ลุงหันแล้วลุงใจ๋บ่ดี
เจ้า
ถ้าเป๋นแฟนลุงนะ
เจ้า
ลุงจะเจ้าหอหื้ออยู่ จะซื้อบ้านหื้ออยู่ จะซื้อรถหื้อขับ
เจ้า
ถ้าเป๋นแฟนนะเป๋นแฟนลุงเน่อ
เจ้า เจ้า
แล้วบ่าเดี่ยวบ้านน้องอยู่ตี้ไหน
บ้านน้องอยู่ 89 เจ้า
89
เจ้า
อ๋อ เป๋นหยัง เดี๋ยวลุงจะเจ้าหอหื้ออยู่
เจ้า
จะซื้อบ้านหื้ออยู่เนาะ
ได้
แล้วก็ซื้อรถหื้อตวย
เจ้า
เอาไว้ขับ
เจ้า ได้เจ้า
ลุงจะเลี้ยง
เจ้า
ขนมจีบกาลาเปา
เจ้า
ลุงจะเลี้ยงกู้มื้อกู้คาบเลย
เจ้า
รับรอง น้องกิ๋นได้สบายสบาย
เจ้า
ไป เฮาไปตวยกั๋น
ไปไหนเจ้า
เฮาไปสั่งกับข้าว ลุงจะสั่งแก๋งหอย
เจ้า แก๋งหอยเจ้า
ลาบควาย
ลาบควายเจ้า
คั่วหน่อ
คั่วหน่อเจ้า
เจ้าไป
เจ้า
ไป
บ่ไปเตื้อ กิ๋นข้าวก่อนลุง กิ๋นข้าวก่อน บ่ไปเตื้อ เออ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวไปเอากับข้าวก่อนเนาะ เจ้า
อุ้ย ดีใจ๋แล้ววันนี้ได้ปะน้องพลอยแล้ว โอ้ แต่คืนหลับปอฝันหันน่ะ อ้ายตึงว่าแล้ว งามๆ อย่างน้องกู้คองบ่ไก๋ คืออ้ายนี่ไงจะไปผ่อข้าม ลิขิตสวรรค์มันบ่อาจห้าม แต่นานคนงามน้องพลอยน้องจอน
กับข้าวมาแล้วเจ้า
อ๋อ น้องกิ๋นกับตวยอ้ายอะ อ้ายกิ๋นคนเดียว อ้ายกิ๋นบ่ลง อ๋อ กิ๋นเป๋นคู่อ้ายก่ะ
ได้เจ้า ได้ ได้เจ้า เจ้า เดี๋ยวน้องป้อนหื้อนะเจ้า
เพราะหน้าต๋าก็แก๊บงาม
โอ้ เจ้า น้องก็ว่า
เขานึ่งห้ายัง บ่เละบ่เล่น โอ้
โอ้ย อย่างใช้ อะ อย่างมาป๊อบบอกปะแก้วกั๋น โอ้ เรื่องอย่างใดน่ะ เอะอะ เอะอะ เดือดไปแถวนอกว่ะ
เออ มาจีบน้องพลอยนี่
ฮัลโหล น้ำแน่ อยากจีบน้องพลอย
เออ
พอท่อหาน้องพลอยปุ๊บ หายังแค่อยากกิ๋นไข่เจียวเลย คนที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจ เออ น้องพลอยมีแฟนหรือยัง
ยังเจ้า
น้องแฟน น้องพลอย น้องแฟนแบบ น้องพลอยลองกำหัวนะ เนี่ย จงฮู้ไว้ว่ายังมีผมอยู่ <laughs> อย่างเงี้ยก็จะเอาจริงนะ น้องพลอย
เจ้า
สี่ห้องหัวใจ๋น้องพลอยว่างก่อ
ว่างเจ้า
อ้ายขอปื้นห้องหัวใจ๋นั้นได้ก่อ หื้อปู่ชัยไปนอนกิ้งหั้นก็ได้ นี่ น้องพลอย ก็เดี๋ยวไอ้เบิ้มขอ อันนี้สั่งไอ้ทำไมตี้อะ
เจ้า
ไอ้เบิ้มจะกิ๋นลาบลูกหมูควาย ลาบปลาเพี้ย ลาบปลานิล แก๋งอ่อมจิ๊นหมู แก๋งอ่อมจิ๊นควาย แก๋งเผ็ด ปลาเย็น ผัดเผ็ด ปลาดุก ซูชิ ปลาดุก แก๋งบะหนุน น้ำพริกแดง น้ำพริกหนุ่ม ต้มพะโล้ ต้มยำ
โอ้
แก๋งหน่อไม้ดิบ แก๋งหน่อไม้ส้มกับไข่ ผัดพริกเผา แก๋งแค แอมงอ
โอ้ ห้าเองบ่ล้ำเหลือ
ไอ้จะกิ๋นข้าวแล้วคิงเนาะ ไป ไป ไปไก๋อัน
ไป ไปไก๋ ไปจะกิ๋นข้าวกับน้องพลอยเนี่ย ไปหยัง หนีของฮะ ปู๊น ไปซ่อนตี้อื่น พวก มีปู๊นน่ะ บ่เลอะบ่เต๋อ
เออ บอกเอาก็ได้บ่า นึกว่าตานหื้อหมาก็แล้วกั๋น
เออ
หอยพ่องน่ะ น้องบุ้ง น้องบุ้งคนงามมาไปก่อน ก็ค่อยผ่อเหมือนกั๋นแล้ว ขอโทษ ตะคืนนะ ตะคืนนะ อันนั้นแอบรับฝ่านั้น ฝ่านั้นจ้ะ น้องบุ้งนะ น้องบุ้งมาลอย เออ โอ้ อะหยังนะ โอ้ ได้หมด อะหยังก็แจ้งนะ ของเป๋นของน้องบุ้งนะ จะเป๋นผักเป๋นไม้ แม้แต่แง่ ไอ้เบิ้มก็ตึงจะกิ๋นนะ น้องบุ้งป้อเด้อ
ไอ้เบิ้มมาของไข่ใช่ไหม
โอ้ แน่นอนนะ ผักไผ่นี่มันหอมดี
มันใช่ เอาเข้ามาเก็บก่อนเนาะ
เจ้าน้องบุ้งดมแล้ว ชื่นใจแล้ว
ตาย ตาย ตาย
บ่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงหมาที่ไหนเนาะน้องเนาะ
อะจื๊บ โอ้ย เลย เลย ร้านนี้ ร้านนี้ เฮ้ย มา เซาะกิ๋นลาบสักกำ โอ้ มีความสุขกั๋นขนาดอะ มีความสุขกั๋นขนาด
ธรรมดาคนมีความฮักเสียหมด
ผ่อเปิ้นเอาหญ้าหื้องัวตะ ผ่ออย่างเปิ้นเอาหญ้าหื้องัวหื้อควายโล
เป๋นงัวก็งัวพันธุ์บราห์มันเนี่ย
โอ้ มีความสุขกั๋นขนาดอะ
เถิงเป๋นงัวอันนี้โคนันทวิสาเนี่ย
โอ้ คนกู้ คนกู้น่ะ
ถ้าตั๋วเนาะ นี่กู้ตังใดจ๊ะ น้องกุ้ง บ่าเดี่ยวฮู้สึกว่ามันจะแดบ แดบ
แล้วมายังบ่จวนกั๋นมาตวย ตึงบ่จวนกั๋นเลยกะ ก็ว่าใหญ่ ลักมากั๋นสองคน
บ่ได้ลักมา
โอ้ สั่งเลยมากิ๋นกั๋นล้ำเหลือ โอ้ แล้วสั่งมายังบ่กิ๋นกั๋น บ่เข้าใจ๋เฮ้ย ลาบควายบ่ซ้ำ
นะ อาเบิ่มเลยบอกว่า
อ๋อ
บ่อลึกอย่าไปนึกว่าบ่อตื้น ปากบ่ลื่นอย่าหลงคะนองปนลองปากนะ ตกบ่อหินเป็นไปได้ไงนะ แต่ตกบ่อรักจะสะสมไปจนตาย
แม่น แม่นเลย อันนี้อู้ถูกเลย
แต๊ๆ ค่ะ
บอกแล้ว ขอกู้นะ บอกว่าอายเปิดเว้ย แม่น้องบุ้ง น้ำมันไหลมาทีละน้อย น้ำมันย้อยมาทีละหยด จะไหลมากไหลน้อย ไหลบ่อยๆ มันก็หมดอะ กว่าน้องบุ้งจะฮู้ว่าไอ้เบิ่มมีแก่ตัดป่อเมื่อน้ำตาของน้องบุ้งหยด
แม่น ถูกต้อง เฮ้ย แกเหรอ เฮ้ย
นั่ง
อู้ไปเนี่ย อู้ไปเนี่ย อู้ อู้ตัวไม่ตัดอะ
กิ๋นเผ็ด
แน่นอน น้องบุ้ง คำว่ารักเนี่ย มันเริ่มแรกจากตัว ร จากตัว ร แตกหน่อออกมาเป็น ก ไก่อะ ไม้หันอากาศอยู่ตรงกลางระหว่างใจ
แม่น แม่น
แล้วเราจะได้คำว่ารักสลักตัว
แม่น แม่น อันนี้เรื่องจริง แม่น แม่น
น้องมันจะลอยแล้วเนี่ย
นั่นละ
ไอ้เบิ่มถึงจะเฒ่านะ เฒ่าสองหัวแหงตั้งแต่ไอ้เบิ่มหนุ่มอยู่เนี่ย
แม่น อันนั้นแม่นเลย ของจริงเลย
น้องเกยหันหมาเศร้าก่อ ขนาดนั้นเองยังมีหมาเศร้าพอตะโปน
แม่น อันนี้ของแต๊เลย เนาะ ของแต๊เลย อันนี้ของแต๊
แต๊ แต๊กะ
บอก บอก ลองกิ๋นบ่ เออ เดี๋ยวก่อน
เออ น้อง
ไอ้เบิ่มนี่มันอู้ถูกแน่ คารม
บ่ใจ้น้องบุ้ง บ่หื้อไอ้เบิ่มกิ๋นหน่อทำเลาะ
คารมคมคายมันนี่สุดยอดไอ้เบิ่มนี่ ถ้าเป๋นผู้หญิงนี่นะ เป๋นผู้หญิงนี่นะ หูตู้ไปหมดเลย
เฮ้ย
น้องต้องกิ๋น
Up and down up and down
เนี่ย อู้ซื่อเด้อ กิ๋นลาบนี่นะ พอดี เผ็ดพอดี พอดีเลย
เออ สุดยอด ลาบต้มสุกน่ะ
พอดี พอดี หมอกพอกิ๋นได้เนี่ยเนอะ นี่นะ เดี๋ยวผมจะไปก่อน เพราะว่ามีงานแมลง จะไปขายครัว
เออ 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 นาตี้ปล่อยเมียกี้เป๋น
มันกิ๋นหมดอะ มันก็ไปอะ
ไอ้หยังหมดลุง
ลาบก็หมด
หมด สั่งใหม่ป่ะ
แก๋งหอยหมดแล้วเจ้าไอ้เบิ้ม
ลาบเหรอ
เหลือถ้วยสุดท้ายแล้วก็จานสุดท้ายเจ้า วันนี้ลูกค้านักขนาดเจ้า
ถ้วยสุดท้าย จานสุดท้าย
มันเอา
หักเลียด
ก็มันกิ๋นหมดอะ
ก็เป๋นตะคิงนะ คิงยังมาห้ามมัน คิงก็เมาอีกนะ นั่น นั่น ฮะ ก็บ่ได้กิ๋นสักอย่าง กิ๋นก็ผัก
ก็มัวจีบน้องส้มเนี่ย
น้องส้มตี้ไหน น้องพลอย
เออ
บ่ได้หักเลียดเข้าจ๋น โอ้ย น้องพลอย น้องส้มหมดละ อันนี้อีบุ้ง เออ น้องบุ้งนี่แถม
ก็มันกิ๋นหมดน่ะ บ่าเดี่ยวเนี่ย
ได้กิ๋นหยังแล้วเนี่ย
ก็น่าว่า
โอ้ย เป๋นโรคกระเพาะแล้วแหม
ผักจะหายโรคกระเพาะ
กิ๋นผักหายมาไปอีกขี้เป๋นงัวเป๋นควายละ เอ๊ะ คิงจัดก๋านจ่ายหื้อเปิ้นเนาะ แอมหูเรื่อง
โอ้ อะหยังบ้า กิ๋นหมด เออ หาจ่ายคนเดียว หาบ่ได้กิ๋นสักกำ ซ่วยแฮแล้วก็บ้า